สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ 429 และ 430 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นภารกิจที่ 429 ก่อนนะครับ ภารกิจที่ 429 ทำลายรูปปั้นของศัตรูนะครับ Scrimmage Against Sarek นะครับ เราจะได้เจอกับ King Sarek ใช่ไหมเนี่ย แล้ว King Sarek ก็จะมาภายใน 2 นาทีนะครับ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบ ไม่อัพ ไม่ซื้อ ไม่ skin ครับ ปลด skin ก่อน ถ้าแพ้ค่อยว่ากันนะครับ โอเคผมทำรูปปั้นศัตรูนะครับ เราก็จะเจอกับกองกำลังประมาณนี้ของเขานะครับ จริงๆ เล่นเป็นจอมเวทก็โอเคนะ เราจะได้เจอคิงซาเล็กด้วยนะครับ เฮ้ย ถ้าเกิดเจอคิงซาเล็กเราเอาเป็นนักธนูไม่ดีหรอใช่ไหม ก็น่าจะดีก็ได้นะครับ แต่จอมเวทก็ไม่เลว จอมเวทแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น stick war เก็บแร่กันไปก่อนโอเคสร้างเลยเป็น deathmatch สร้างได้ทันทีด้วยนะครับ ส่งจอมเวทไปโจมตีเลยครับ เราจะต้อง รีบไปจัดการกองกำลังเขาโดยด่วนที่สุด เขายังตั้งตัวไม่ได้ตอนนี้ รอตังอีก500เราก็จะได้คนที่2บึ้มบ้านไม่แตกสักทีครับจอมเวท ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อยๆไปก็ได้นะครับ คิงซาเล็กมาแล้วครับผมนี่ครับมากันละ เราจะไหวไหมครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้เก็บแร่ก่อน ขาดตังอีกสักเล็กน้อยก็จะได้แล้วนะครับ จอมเวทคนที่3เขามีนักธนูมาด้วยแล้วเนี่ย นอกจากมีนักธนูแล้วเขายังมีเมอร์ลิกด้วยนะครับ แต่เราก็น่าจะฆ่า ซอฟต์บาทเขาได้นะ เนี่ยตายไป2โอเค บึ้มหายบึ้มกระเด็นกลับหลัง บ้านแตกครับ บึ้ม บึ้มแล้วก็บึ้มแล้วก็บึ้มไล่บึ้มไปครับไล่บึ้มกันไปบึ้มครับผมเขาตายกันไหมเนี่ยไม่ค่อยตายกันเท่าไหร่นะ แต่ก็ตายอยู่นะครับ ส่งจอมเวทมาอีกคนหนึ่งครับ เขากลับบ้านไหมครับกลับครับผมกลับเรากลับบ้างครับเราก็จอมเวทเราก็จะตายแล้วเหมือนกันถือว่าไม่เลว เมอริกเขาตายไปนี่ใช่ไหมเอ้ยเยี่ยมครับ เพราะฉะนั้นเก็บแร่ต่อครับเรากำลังจะได้ จอมเวทอีกคนหนึ่งแล้วจอมเวทคนที่5ครับได้จอมเวทคนที่5ปุ๊บบุกเลยครับเรากำลังได้เปรียบครับต้องบุกฝั่งนู้นเขาแทบไม่มีอะไรเลยคิงซาเล็ก โอเคคิงซาเล็กยังอยู่นะครับ นักธนูเราจะเข้าไปแล้วรวบเขาใกล้ๆแบบนี้เขาจะหนีไหมครับเขาจะกลับบ้านไหมพวกซอสวงซอสวาดอะไรเอ้ยไม่ใช่ซอสวาดพวกสเปียร์ตอนอะไรพวกนั้นสู้นักธนูเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ เขาหนีกลับบ้านก่อนครับคิงซาเล็กว่าไงครับขอหนึ่งทีขอหนึ่งทีโช56เจ็บหลังกันไป ในขณะที่เราก็ได้จอมเวทเพิ่มมาอีกหนึ่งคนถือว่ายอดเยี่ยมครับใช้ได้ไม่เลวแล้วเดี๋ยวพี่อาร์มจะบุกต่อนะจอมเวท6คนแน่นอนครับว่าพี่อาร์มจะเข้าไปแล้วก็ดึงนักธนูเขากลับหลังหรือไม่ก็เอามันไปเดินไปข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้จอมเวทเราบึ้มเวทใส่นั่นเอง โอเคเราจะตายไม่เป็นไรครับตายไม่เป็นไรเลย ฝั่งนู้นนี่กลับบ้านกันอีกแล้ว โช56ตายไปไม่ตายหรอกเฮ้ยพี่อย่ายิงแม่นอย่ายิงแม่นเกินสิโอเคครับ นึกว่าจะมีจอมเวทเราตายแล้วโอเค จอมเวทอีกคนหนึ่งมาแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็น่าจะสามารถจบเกมได้แล้วล่ะทางฝั่งเขาไม่มีอะไรเลยครับสบายๆมากพี่อาร์มต้องการไปติดตัวนักธนูให้ได้นะครับ ไม่งั้นเขาจะยิงเราฟรีนักธนูพวกนี้ยิงแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเป็นอย่างยิ่งถ่วงเวลาไว้เยอะๆครับโอเคถ่วงไว้ประมาณนี้ก็ยังดีนะ ใช่ไหมล่ะ อย่าให้เขาได้ทำอะไรถนัดไม่อย่างนั้นเราจะเสร็จเขาได้ บึ้ม225จอมเวทคนนี้มันวิ่งกลับบ้านเร็วเหลือเกิน ไม่เป็นไรปล่อยเขากลับบ้านเร็วไปไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเลยทีนี้เราก็ เอา มินเนี่ยนบางคนครับ ไปรับนักธนูครับไปรับธนูครับยิงผมเนี่ย นั่นแหละครับโอ้ Castle อาร์ชิดอนก็ยิงแรงนะเนี่ย กำลังเสริมออกมาแล้วครับจะอยู่มันตรงนี้แหละครับ แล้วก็บึ้มเข้าไปครับขยับมาหน่อยดีกว่า ขยับมานิดนึง โอ้โหบึ้มบึ้มเข้าไปเงินเราเยอะอยู่นะจอมเวทจะตายบ้างไม่เป็นไรครับเพราะเงินเรามหาศาลพี่อาร์มนี้บังคับคนไหนดีเนี่ยบังคับคนนี้แล้วกัน จริงๆมันมีหลายคนให้บังคับจัดแล้วจริงๆก็ควรจะไปเอาจอมเวทเขาก่อนด้วยนะจอมเวทเยอะขนาดนี้ถ้าเรายังแพ้นี่พี่อาร์มก็ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วคงต้องอัพมาสู้แล้วนะครับคิงซาเล็กอึดเหลือเกิน เลือดเยอะมากนะครับ ฆ่าคิงซาเล็กได้เมื่อไหร่จบเยี่ยม8 นาที 1 วิเลยเหรอใช้เวลานานมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังชนะกันมาได้นะต่อไปก็430นะครับภารกิจที่430อยู่รอดจนพระอาทิตย์ตกนะครับการเลดเลเวลเจอกับ United Team นะครับแล้วก็เผชิญหน้ากับแม่ทัพ United Team เยอะมากเยอะแยะมากมายเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบโอเคไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ครับ1 2 3 4 5สร้างได้แค่5คนเองเหรอถ้าเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดเราจะต้องจูเขาให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราจะเล่นเป็น unit อะไรดีพี่ยามก็ยังไม่รู้อาจจะเป็นนาชิดอนนะเดี๋ยวดู unit ฝั่งเขาว่าจะยังไง นักนูมาแล้วไม่มีปัญหานักนูมาก็ให้มา เราสั่งโจมตีเลยครับถ้าตราบใดที่เรายังหลบแบบนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับโอ้สเปียร์ตอนมาแล้วครับมาอะไรกันเยอะแยะครับ ทางฝั่งเราก็เริ่มยิง unit เขาแล้วนะแต่ก็ยิงไม่ตายหรอก United Thief Mercenary มาครับ เขาเรียกว่าเป็น ทหารรับจ้างของ United Thief เขาจะตีเร็วตีแรงแล้วพี่อาร์มจะไหวไหมเนี่ยทำไมเราจุก ไม่ค่อยพ้นไม่ค่อยผ่านครับมันต้องค่อยๆจุกดีๆนะเฮ้ยพี่อย่าไปหาเพื่อนผม ไม่ดีเลย มากันอีกแล้วครับ เราตายครับอาจจะต้องอัพมาสู้นะเนี่ยภารกิจนี้นะครับ แต่ลองเล่นประมาณนี้ดูก่อนเราต้องฆ่านักธนูค่อยได้นะ ถ้าพูดถึงนะครับ โอ้โหจะฆ่ายังไงครับ พี่เข้ามากันเยอะจัดทุกคนกลับบ้านกลับบ้านก่อนมาหาเรานี่มาหาเรานี่มาหาเรานี่นั่นแหละโอ้โหมากันอย่างเยอะเอาอะไรไปสู้ครับ เจ้าหญิงก็มาอีกเรียบร้อยครับ โอเครู้เรื่องครับต้องอัพมาสู้ครับใช้ skin อะไรดีครับผมอ่ะคนเก็บแร่ก็ต้องใบไม้อาชิดอนก็ต้องใบไม้ซอสวาใบไม้สเปียตอนครับลาวาครับ จอมเวทสายฟ้า ยักษ์สายฟ้า แล้วก็เงินขอหนาๆหน่อยครับแบบนี้ครับโก 10% เก็บแร่ขอไวๆขอมงกุฎป้อมซอสวาดเก่งๆขออาชิดอนขอบล็อก damage ขอเลือดสเปียตอนประมาณนี้ครับเล่นเป็นสเปียตอนบล็อกแล้วอาชิดอนยิงก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราต้องเป็น stick war เก็บแร่ก่อนเราจะช่วยเขาเก็บแร่เราจะเก็บแร่กันตรงนี้แหละครับเก็บแร่ไปครั้งหนึ่งนี่ก็เกือบจะได้อาชิดอนคนหนึ่งแล้วนะถ้าพูดถึงนะครับเงินไวมากครับไวกว่าเมื่อกี้ลิบลับเขาก็พยายามโจมตีเราเต็มที่นะเราก็ยืนบล็อกมันอย่างนี้แหละ โอ้โหบล็อกไม่อยู่แล้วครับ ก็ได้อยู่นะบอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่แต่ก็บล็อกแต่ก็เขาก็ตายอยู่นะครับชืบหายไม่ตายด้วยโอ้โหอึดมาก โอเคมา block damage กันดีกว่ามาเขายิงเราเท่าไหร่เขาก็โดนสะท้อน damage กลับไปประมาณนั้นประมาณนี้เฮ้ยพี่มาผมนี่มาผมนี่ยาโอเคโอเค เราไม่ต้องการให้เขาไปยุ่งอะไรกับอาชิดอนเรานะครับ ต้องการให้เขามาวุ่นวายอยู่กับเราตรงนี้เท่านั้นโอ้โห Mercenary ใช่ไหมน่ะ Mercenary of United Team ครับผมตีเร็วตีแรงตีไวมาก ไวเกินเราก็พยายามที่จะ block damage ไว้นะครับคือเขาตีเราเท่าไหร่เขาก็โดน damage ไป ประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละตายไปเลยตายเพราะสะท้อน damage ด้วยประเด็น เปลี่ยนตัวครับสลับเอาเป็นสเปียตอนตัวที่ มีพลังเยอะๆออกมานักธนูโดนยิงสะท้อน damage เจ็บนะน่ะพออัพมาก็น่าจะสู้ได้นะครับ มานี่มานี่ไปไหนล่ะนั่นแหละ โจมตีเรามาซะแล้วก็โดนสะท้อน damage ฉ่ำๆไปซะสะท้อน damage ฉ่ำๆยังไงก็ไม่สู้เท่า เราโจมตีเขาจากข้างหลัง อันนั้นจะตายไวมากโดนสะท้อน damage กันไปนี่ก็ถือว่าเจ็บหนักอยู่นะนักธนูอ่ะไปไหนล่ะนักธนูอาชิดอน หันไปทางนู้น โดนโจมตีจากข้างหลังดีกว่าครับซอสวาดคนนี้พี่ไอ้สเปียตอนคนนี้พี่แอมก็จะปล่อยตายไปเลยนะครับแต่ตายแถวๆนี้แหละ ไม่น่ารอดนะอย่าบอกนะรอดอ่ะ โอ้โห โอ้ช่ำอยู่นะเนี่ยรอดนะเนี่ยโอ้โหรอดครับ กลายเป็นว่า General ตายก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่อาร์มเอาสเปียตอนคนใหม่มาเลยนะครับเขาจะมาเป็นอะไรต่อครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะมาเป็นอะไรต่อก็ยังเป็นกองทัพธรรมดาอยู่เหรอ Princess of United Team มาแล้วนะครับ เจ้าหญิงเกาะคนป่านั่นเองเราก็ให้เขา โดนโจมตีจากข้างหลังนะครับส่วนเรา block damage ช่ำ ไหนครับเจ้าหญิงนั่นไงเจ้าหญิงมาละ แต่เจ้าหญิงก็โดนสะท้อน damage อยู่นะ เรียบร้อยตายครับเจ้าหญิงเรียบร้อยละ พออัพมาเนี่ยมันก็ง่ายไง ง่ายเกินไงยักษ์มาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับอยู่ใต้หว่างขายักษ์ไว้ เรียบร้อยยักษ์ตายครับผม ถ้าเราสามารถที่จะโจมตีจากข้างหลังเขาได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก เดี๋ยวเขาก็หันหลังมาหาเราเนี่ย แล้วเขาก็จะโดนยิงฉ่ำ unit อื่นๆก็เหมือนกันครับ ไม่ได้มีอะไรเลย เพราะตอนนี้นักธนูเราเยอะแล้วนะ เรียบร้อย Grand Magic Q มาแล้วครับ ให้มาเลยครับ ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็โดน unit เราโจมตีตาย มีน้อง minion อะไรไม่ต้องไปกลัว ยักษ์ก็ไม่ต้องกลัว จะอ้าวไม่กลัวอะไรครับตายไปแล้วฝั่งเรานะ ยังไงจอเวทเขาก็ระยะเวทเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว เราก็แค่ยืนบล็อก damage ไว้ครับฆ่า unit ธรรมดาให้ตายให้หมดก่อน หลังจากนั้นจอเวทก็จะไม่มีฤทธิ์ จอเวทไม่มีตัวแทงไม่ได้ครับ ยืนเดี่ยวๆไม่ได้ ตายไหมครับ แค่ Magic Q ไม่ตายสักที ตายยากตายเย็นเหลือเกิน มานี่มานี่ โอ้โห จอเวทพี่ก็โหดไปไง บึ้มเวทเสร็จแล้วทีเดียวตายแล้วแต่เราก็ชนะแล้วนะครับ5นาที40วินาที ก็ตึงอยู่นะ เราพี่อาร์มถึงขนาดจะต้องอัพมาสู้ใช้ skin สู้เลยนะครับ มันก็เป็นอะไรประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ โอเคผมและนี่ก็คือภารกิจที่ 429 430 นะครับสำหรับนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ